ช่วงความมหัศจรรย์แห่งผู้สร้าง สนับสนุนโดย น้ำพริกอาริยา
มหัศจรรย์คำในอัลกุรอาน เมื่อประมาณปี ค.ศ. 610 ท่านศาสนทูตมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บำเพ็ญตนอยู่ในถ้ำบนยอดเขาฮีรอ อย่างที่เคยทำเป็นประจำ ญิบรีล หมายถึงทูตแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ทรงเกียรติก็ปรากฏตนขึ้น และได้นำโองการแรกจากพระผู้เป็นเจ้าลงมามีความว่า อ่าน ด้วยพระนามแห่งผู้อภิบาลของเจ้า ผู้ทรงบังเกิด ทรงบังเกิดมนุษย์จากก้อนเลือด จงอ่าน และพระเจ้าของเธอนั้นผู้ทรงใจบุญยิ่ง ผู้ทรงสอนการใช้ปากกา ผู้ทรงสอนมนุษย์ในสิ่งที่เขาไม่รู้ คัมภีร์อัลกุรอานถูกประทานลงมาเป็นภาษาอาหรับ แบ่งออกเป็น 114 บท และแบ่งออกเป็นภาคได้ 30 ภาค เนื้อหาของคัมภีร์อัลกุรอานประกอบไปด้วย หลักศรัทธาในศาสนาอิสลาม หลักศาสนบัญญัติ หลักจริยธรรม ชีวประวัติศาสดาบางท่านและประวัติของชนรุ่นก่อนๆพอสังเขป หลักรัฐศาสตร์ สังคมศาสตร์ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ธรรมชาติวิทยา และวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน และยังมีอีกหลายภาคส่วน อิบนุกะซีร ในรายงานทัศนะของมุญาฮิด ว่า ชาวสลัฟได้นับจำนวนอักษรทั้งหมดในอัลกุรอานได้ 320,015 อักษร ส่วนจำนวนคำในอัลกุรอานมี 77,439 คำ จำนวนบัญญัติที่เห็นพ้องกันคือ 6,000 บัญญัติ แต่มีความเห็นที่แตกต่างกันว่าจำนวนที่เกินมานั้นมีเท่าไหร่ ซึ่งมีทัศนะหลากหลายดังนี้ 6,204 บัญญัติ 6,014 บัญญัติ 6,219 บัญญัติ 6,225 บัญญัติ 6,226 บัญญัติ และ 6,236 บัญญัติ ส่วนจำนวนบทนั้นมีทั้งหมด 114 บท และอัลเลาะห์ทรงรู้ดียิ่ง นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับอัลกุรอาน และได้ค้นพบข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์และวิทยาการต่างๆอันน่าทึ่ง และน่าอัศจรรย์ใจอย่างมากมาย จากการค้นพบอีกอย่างหนึ่งจากโองการต่างๆในคัมภีร์อัลกุรอานนั้นพบว่า มีการกล่าวถึงสิ่งต่างๆที่เป็นคู่กันหรือตรงข้ามกัน ในจำนวนที่เท่ากัน เช่น กล่าวถึงคำว่าผู้ชายเท่ากับการกล่าวถึงคำว่าผู้หญิง จากการวิเคราะห์โองการต่างๆของอัลกุรอาน นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าลักษณะเช่นนี้มีอยู่ตลอดทั้งเล่มของอัลกุรอาน และนี่คือจำนวนครั้งอันน่าทึ่งในการกล่าวถึงคำหนึ่งๆที่คู่หรือตรงข้ามกันในอัลกุรอาน ดังคำที่จะกล่าวถึงคือ ดุนยาคือโลกแห่งการมีชีวิตนี้ ถูกกล่าวจำนวน 115 ครั้ง อาคิเราะห์หมายถึงปรโลก ถูกกล่าวจำนวน 115 ครั้ง มาลาอิกะฮ์หมายถึงเทวทูต ถูกกล่าว 88 ครั้ง ส่วนชัยฏอนหมายถึงมารร้าย ถูกกล่าว 88 ครั้ง ชีวิตถูกกล่าว 145 ครั้ง ส่วนความตายถูกกล่าว 145 ครั้ง ผลประโยชน์ถูกกล่าว 50 ครั้ง ความเสียหายถูกกล่าว 50 ครั้ง ประชาชาติถูกกล่าว 50 ครั้ง ศาสนาทูตถูกกล่าว 50 ครั้ง อิบลีสหมายถึงหัวหน้ามารร้ายถูกกล่าว 11 ครั้ง การขอความคุ้มครองให้พ้นจากอิบลีสถูกกล่าว 11 ครั้ง เขาใช้คำว่า 12 ครั้งสำหรับเดือน 365 ครั้งสำหรับปี แค่เป็นการนับคำ มันเป็นไปได้หรือที่เป็นการกระทำของคน ความเชื่อ 17 ครั้ง การไม่ยอมรับหรือความไม่เชื่อถูกกล่าว 17 ครั้ง พวกเขาพูดว่า 332 ครั้ง อัลกุรอานกล่าวว่า 332 ครั้ง มุสลิมทุกคนจะต้องนำอัลกุรอานมาอ่าน ทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวบทของอัลกุรอาน ยึดมั่นศรัทธาและปฏิบัติตามสิ่งที่อัลกุรอานใช้ และละเว้นในสิ่งที่อัลกุรอานห้ามทั้งหมด จะละเว้นวรรคหนึ่งตอนใดตอนหนึ่งไม่ได้ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่า พวกเจ้าจะศรัทธาแต่เพียงบางส่วนของคัมภีร์ และปฏิเสธบางส่วนกระนั้นหรือ ดังนั้นสิ่งตอบแทนแก่ผู้กระทำเช่นนั้นจากพวกเจ้ามิใช่อะไรอื่นนอกจากความอัปยศอดสูในชีวิตความเป็นอยู่แห่งโลกนี้เท่านั้น และในวันกิยามะห์พวกเขาจะถูกนำกลับไปสู่การลงโทษอันฉกรรจ์ยิ่ง และอัลลอฮ์นั้นจะไม่ทรงเผลอในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำกันอยู่
سبحانك.